มีเพื่อนมาชวนไปวัดพระธรรมกายแต่ผมไม่สนใจคิดว่าวัดเขารวยแล้ว ปีสี่เก้าเพื่อนบอกว่าวันที่ยี่สิบสองมาให้ได้นะเดี๋ยวจะพาไปวัดพระธรรมกายผมก็อ่ะลองไปดูซิว่าเป็นยังไงพอเข้าไปปั๊บเนี่ยโอ้โหวัดอะไรใหญ่อย่างนี้เนี่ยแล้วคนก็เยอะมันเกิดความแปลกๆเพื่อนเขาโอ้โห take care เรายิ่งกว่าอะไรอีกพาไปจุดนั้นจุดนี้เพื่อที่จะให้ผมไปรับรู้อะไรต่ออะไร เราก็รู้สึกว่าเออคนเข้ามากันเรื่อยๆเรื่อยๆรถก็จอดกันเต็มลานไปหมดเลยมันก็แสดงว่าจะต้องมีอะไรดี คนเยอะนั่งก็ยังเงียบแล้วถอดรองเท้าก็มีระเบียบห้องน้ำเนี่ยโอ้โหสะอาดเนาะจนกระทั่งมาแล้วเนี่ยก็เกิดศรัทธาในเรื่องของความเป็นระเบียบความเรียบร้อยการมีน้ำใจของเพื่อนแล้วก็มีน้ำใจของแผนกต้อนรับบริการเราดูแลเราอย่างดีเลยคือทำให้เราเกิดความประทับใจ จนกระทั่งได้รู้จักคณะในจังหวัดเชียงรายมีหมู่คณะชวนให้มาวัดพระธรรมกายต้นเดือนโดยรถบัสก็มาเรื่อยๆผมก็ทำบุญทุกอย่างเหมือนกันแต่หมายความว่าคือทำแล้วไม่ให้เราเดือดร้อนเราทำด้วยความเต็มใจอย่างคุณยายสอนเราทำสม่ำเสมอเหมือนน้ำหยดทีละติ๋งยังเต็มตุ่มแล้วก็ทำบุญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำได้หลายๆบุญด้วย เมื่อก่อนเนี้ยตื่นมาเช้าทำอาหารตามสั่งทั้งเครียดทำไม่ทันแขกไม่มาก็ขาดทุนคือจะต้องไปทำอาชีพขายประกันยังไม่มีอะไรที่จะ work ขึ้นหลังจากที่มาเข้าวัดแล้วทำบุญไปเรื่อยๆพอดีผมอยู่ใกล้โรงเรียนพาณิชยการแล้วเด็กเขามีมอเตอร์ไซค์มาจอดผมมีข้างหลังบ้านมันว่างขยายลานที่จอดรถมันก็ทำให้เรามีรายได้ก็ค่อยๆดีขึ้น ผมต้องการที่จะขายอาคารผมก็นั่งอธิษฐานจิตขอหลวงปู่หลวงปู่ครับขอให้ผมขายอาคารนี้ได้นะครับเพื่อจะเอาเงินไปลงทุนจนกระทั่งผมพร้อมที่เราจะขายพอเอาป้ายไปติดคนที่เขาเช่าอยู่เขาบอกพี่รถไม่ต้องติดเขาจะซื้อเองมันอัศจรรย์ก็ตกลงกันขายได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องติดป้าย ต่อมาก็ได้สร้างอพาร์ตเมนต์ก่อนที่จะสร้างผมก็นั่งธรรมะก็เห็นแต่คุณยายผมก็อธิษฐานว่าคุณยายครับขอให้ผมสร้างหอพักให้ได้สำเร็จให้มีคนดีมีศีลธรรมเข้ามาเช่าอาศัยอยู่นะครับตอนแรกก็คิดว่าจะทำสามชั้นมีวันหนึ่งคือขับรถออกมาแล้วก็เปิดวิทยุฟังคุณยายก็ทำอะไรแต่พอเพียงผมสะดุดใจถ้าทำสามชั้นเรามีงบประมาณขนาดเนี้ยมันไม่พอละมันต้องไปกู้ธนาคารผมก็ทำแค่สองชั้นงบประมาณมันก็เฉียดฉิวแล้วทุกอย่างมันก็สร้างมาสำเร็จอย่างอัศจรรย์ ตอนนี้คือเป็นหอพักที่มันสวนกระแสจากหอพักคนอื่นเราคิดว่าบุญรองรับเราแล้วมีคนมาอยู่อาศัยคือเป็นเด็กนักเรียนแล้วโรงเรียนประจำจังหวัดแล้วเขาก็จ่ายกันเต็มที่แล้วของเราไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของปัจจัยก็รู้สึกว่าเป็นบุญล้วนๆ เมื่อก่อนก็เคยที่ท้อถอยเหมือนกันแต่เราคิดว่าบุญต้องทำกันต่อไปเรื่อยๆเป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างบารมีกับหลวงพ่อเพราะว่าคำสอนหลวงพ่อไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคยกล่าวร้ายใครมีแต่บอกว่าลูกสร้างบารมีนะบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของชีวิตและซึ่งปัจจุบันผมก็พบแล้วว่าเป็นเรื่องจริงถ้าเรามีบุญเราจะมีความสุข